คลิปนี้ก็คือมาจับฉลากนั่นเองทั้งครอบครัวเลยนะคะตระกูลวีระภุชงค์นั่นเอง
ลูกกอล์ฟ
พูดเงินได้เงิน
กลับมาพบกับช่อง Earn Together นะคะ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอิร์นด้วยนะ ใกล้ถึง100,000 sub แล้วนะคะ คลิปนี้ก็คือมาช้าแต่มานะนะคะ นั่นก็คือจับฉลากนั่นเองทั้งครอบครัวเลยนะคะตระกูลวีระภุชงค์นั่นเองซึ่งจะไปจัดชั้นข้างบนสุดชั้นเพนท์เฮาส์นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ให้โคด้าแบงคอกนะคะ มาทำอาหารให้ด้วยซึ่งเป็น fine dine ที่เอิร์นแบบชอบมากๆเป็นร้านที่เอิร์นชอบมากๆจริงๆแล้วจองยากมากก็เลยให้เขามาทำให้ทั้งบ้านในวันนี้เลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเนาะว่าอาหารในวันนี้เนี่ยในคอร์สมีอะไรบ้าง แล้วเอิร์นจะได้ใครใครจะได้เอิร์นบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยปังแน่นอนเพราะว่าเอิร์นไม่รู้เลยว่าจะได้อะไรจากใครระหว่างว่าคนที่ให้เอิร์นจะเป็นอากงไม่ก็อาม่าไม่ก็แม่ไม่ก็ป้าออดนะคะเพราะจะได้เงินนะคะ ช่วงนี้ก็ช็อตแล้วก็จะได้เงินเป็นเงินเฮงเริ่มปีใหม่นั่นเองเดินขึ้นไปถ่ายบรรยากาศให้ดูข้างบนนะคะ วันนี้ก็จะแต่งตัวแนวชิลๆหน่อย ก็จะไม่ได้แบบใส่อะไรเวอร์วังมาก เพราะว่าเหนื่อยกับการไปกระบี่คือเมื่อวานเพิ่งกลับจากกระบี่ทุกคนวันนี้ก็คือจัดงานต่อเลยเพราะว่าวันนี้ทุกคนอยู่กันครบนะคะเดี๋ยวน้องบางคนจะต้องแบบกลับอังกฤษด้วยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยค่ะว่าใครจะได้อะไรบ้าง ก่อนที่เอิญจะพาทุกคนไปดูการจับฉลากข้างบนชั้นเพนท์เฮาส์ของทางครอบครัวในปีนี้นะคะเอิญอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับ Bondee Application นี่เลยค่ะ เริ่มจากการสร้างตัวละครของเรา ด้วยการเลือกการแต่งกายในแบบที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะสายไหนก็มีให้เลือกมากมายเลย เดี๋ยวเอิญจะลองมาแต่งให้ดูนี่เลยแบบที่เอิญชอบ แถมเขายังมีเครื่องประดับให้เลือกด้วยนะ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ชุดเลิศไม่ไหว ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้ เพราะเรายังตกแต่งห้องส่วนตัวของเราได้อีก เราสามารถตกแต่งห้องได้ด้วยนะทุกคน ได้หลากหลายสีหลากหลายสไตล์เลยค่ะ อย่างเอิญเนี่ยเป็นคนชอบสีชมพู เอิญก็จะเนรมิตห้องเอิญเนี่ยให้เป็นสีชมพูแล้วก็มาใส่คู่กันกับสีครีมค่ะ สายหวานแบบเอิญเนี่ยต้องชอบ โอ้ยอยากได้ห้องแบบนี้จริง ๆ เลยน่ารักอะทั้งโซฟานะคะ แล้วก็ทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเหมือนเป็นห้องจริง ๆ เลยอะน่ารักอะดูห้องสิ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
และความพิเศษอีกอย่างคือเขายังมี Bondee AR Function ที่สามารถสาธิตสีของธีมต่างๆ ได้อีกด้วย สนุกสุดๆ ไปเลยดูอาเต้นโชว์ไปอีกเหมือนได้อยู่อีกโลกหนึ่งไปเลย ใครเหงาต้องมาเจอกันที่ Bondee Application แล้ว สามารถค้นหา Bondee บน iOS Store หรือ Android Store
เพื่อนๆยังสามารถโหลด Bondee ได้ที่ลิงก์ใน description นะคะ
ดาวน์โหลดได้เลย
อย่าหาว่าไม่เตือนนะคะ รับรองเพื่อนๆจะติดใจกับแอปนี้ แล้วก็เล่นไม่หยุดไม่หย่อนแน่นอนค่ะ ขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะ ก็นี่นะคะขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นคริสต์มาสอยู่เพราะว่าเรากว่าจะหาวันลงตัวที่จะมาได้ครบแบบ23 คนก็คือยากมากนี่นะคะก็เป็นอาหารจากโคด้านั่นเองค่ะร้านอาหารที่ชอบมากๆจริงๆนะคะร้านนี้เขาก็ตกแต่งน่ารักแล้วก็มีจับฉลากของวันนี้ด้วยนะคะว่าใครจะได้ใครอะไรยังไงนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฉลากว่าแบบใครได้ใครหมายถึงว่าคือจริงๆเราจับกันแล้วแต่ว่าเป็นเรียงออเดอร์เฉยๆว่าอะไรยังไงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะคร่าวๆนี่น่ารักเหมือนอยู่ดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างนี้เลยอะนี่ ของเอิญนะคะก็ติดชื่อตัวเองนะคะของคนที่เอิญได้นั่นเองก็เป็นประมาณนี้ของเอิญคืออันนี้ถุงอาจจะดูแบบไม่ค่อยลงทุนแต่ว่าของข้างในก็คือแพงมากนะคะหลักหมื่นแน่นอนฉันบอกได้เลยว่าคนที่ได้ของฉันก็คือต้องขอบคุณนะคะเพราะว่าให้ของดีก็อยากจะเข้าไปถ่ายเชฟจากโคด้าแบงคอกนั่นเองนะคะเคยกินมาแล้ว2รอบนี่ก็เป็นครั้งที่3ที่จะได้กินต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วนะคะคือมากินประมาณแบบ2รอบแล้วคราวนี้ก็กินที่บ้านก็เป็นครั้งที่3ค่ะมาถ่ายเชฟถ่ายยูทูบวันนี้ค่ะ
อ่ะเออมาติดดิ ฉันมาใส่เลย ถ่ายเชฟนะคะจะบอกว่าเป็น
วันนี้
fine dining อาหารไทยที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
ใช่ที่เราเคยกินจริงๆอันนี้คืออร่อยแบบทุกจานจริงๆแล้วพี่อ๋อมเป็นคนเลือกว่าแบบอยากกินนะก็เลยเลือก
จริง ใช่เป็นคนเลือกวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับ
วันนี
อาหารวันนี้มีทั้งหมดกี่คอร์สค
้
วันนี้เหมือนที่ร้านเลยครับก็จะเสิร์ฟประมาณ8คอร์ส
ะ
8 คอร์ส
โอเค
ไม่รวม snack กับขนมปัง
แล้วก็ไม่รวมกับข้าวต้มเป็ดใช่ไหม
ขนมปัง
ใช่ครับไม่ได้รวม
คะ
นี่ไม่รู้ข้าวต้มเป็ดชอบข้าวต้มเป็ดแต่รอดูอาหารที่เชฟทำเลยนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน
โอเค
นี่ไฮไลท์ของคลิปนะคะ กินนมหรือยังเนี่ยเราอะไม่กินค่ะใช่ไหมห่วงเล่นอย่างเดียวนี่นะคะพี่ออมชุดมาสวยมากส่วนนี่แม่นะคะ
ตีมสีแดง
อันนี้นะคะ
ไอ้ของออสอยู่ไหนอะ
ของบอสอยู่นี่
เออ
อุ้ยมีให้เงินด้วยเหรอหนูได้แน่เลย
เหรอไม่รู้ใครได้
คนแก่สองคน นอนนี่ก็หลับ
หิวแล้วจะบรรทมแล้ว จะไปนอนนวดต่อ
จะไปนอนนวด
จะไป
หลับแล้วนะครับคนนั้น
ง่วงแล้ว
นี
ไม่ไหว่
ง่วงแล้ว
แล้วแขนไม่ไหวแล้ว
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะรออาหารนะคะหิวมาก
เดี๋ยวภาคเป็นเอิญให้ทำท่าให้เธอจะพูดฉันทำท่าอย่างเงี้ย
คือหิวมากเพราะตอนนี้เวลา 1:08 แล้วนะคะยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เที่ยงเพราะว่าเก็บท้องมากินโคดะอย่างเดียวเลยนะคะ
เป็นร้านที่เอิญบอกว่าเอิญชอบมากมันคือร้านอาหารอะไรคะเอิญมันคือญี่ปุ่น
อร่อยมาก ใช่อร่อย อาหารไทยที่ไม่ได้แบบไทยจ๋าเนอะป้าแต่มีส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเป็นส้มตำที่เขาทำให้มันเป็นเย็นๆทุกคนคือเป็นแบบ
โอ้
dish ที่แบบไม่เคยกินมาก่อน
ส้มตำที่ทำให้เป็นเย็นๆมันจะเป็นส้มตำต้องเย็น
ก็เดี๋ยวลองชิมว่าเป็นยังไงจะบอกว่าเอิญกินมาละ3ครั้งเนี่ยครั้งที่ 3ไปกินที่ร้านมาละ2ครั้งนะคะอร่อยทุกรอบเลยที่ไปกิน
ว้าว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยจริงไหมเหมือนที่เอิญบอก
ฟินมาก นี่นะคะ อันแรกซึ่งอันนี้ยังไม่รวมในคอ
อากาศ
น่ากินมากเขาให้กินอันนี้ก่อนแล้วก็สีดำนะคะ
กินอันนี้ก่อนเหรอ
แล้วก็อันนี้
อันนี้เหมือนขนมมาก ตอนนี้นะคะยังกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเชฟจะมาอธิบายก่อนว่าแต่ละชิ้นเนี่ยคืออะไรบ้าง เพื่อทำให้การกินแบบมีมูลค่ามากขึ้น
ครับจะอยู่
นี่
ร้านโคด้านะครับจะเป็นร้านที่ทำไทย contemporary นะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเรียกว่าไทย interpretation นะครับก็จะเป็นอาหารไทยนี่แหละครับแต่ว่าเราเอามาทำในรูปแบบใหม่นะครับ
ดื่มน้ำเปล่านะคะ
สอง
เอวาไม่ยอมกินมะเขือเทศ
ใช่ไหม
อันนี้
หนัก full day
ไส้ด้วยนะ มันเขามี
ใช่ไหม
คือใครที่ติดตามหนูจะรู้ว่าเอวาไม่กินผักแฟนคลับจะรู้ว่าหนูไม่กินผักเลยนะคะทุกคน
สองเบรก ไม่
ก็ไม่กินมะเขือเทศ
นี่เขาแรกในชีวิตที่กินมะเขือเทศจริงๆ
พรุ่งนู้นก็ถือว่าเหมือนกัน
มันจะเปรี้ยวๆ
ตลาดมันไม่เอื้อไง
ไม่ไหว อันนี้นะคะเป็นส้มตำแบบเย็น แต่ว่าเขาบอกว่ามีไก่ย่างด้วยแต่ดูนะแม่ไม่ให้เอวา
นี่ส้มตำ แม่ไม่ให้กิน
กินไก่ดูนะแม่มีไก่ย่างกินไก่ย่างได้ป่ะ
ของเราเป็นอย่างอื่นเราบอกไม่กินไก่
หนูกินไม่ใช่หรอ
เธอก็อยากกินคนอื่นเขากินได้เธอก็อยาก
ไม่เคยกินเลย
อดกิน
ใจไหมเข้าใจไหม
พิสดาร
ไม่ให้กินไก่เพราะอะไร
ขอเหตุผลทำไมแม่ไม่ให้เอวากินไก่
เพราะอะไรไม่ให้กินไก่แฟนคลับอยากรู้
มันมีฮอร์โมนเดี๋ยวจะเป็นสาวเร็ว
ก็คือแม่ไม่ให้กิน
ไก่อะมันจะมีการฉีดฮอร์โมนนั่นเองเพื่อให้มันโตเร็วขึ้น
นี่เอวาไก่ทุกคนคืออันนี้มันคือส้มตำให้ดูดีๆ อันนี้คือส้มตำแต่ว่าหน้าตาอาจจะดูไม่เหมือนส้มตำแต่ว่ารสชาติคือส้มตำเลย นี่ให้ดูไก่ย่าง
ไก่ย่าง
นี
นี่ไก่ย่างทานกับส้มตำ
่ อร่อยมาก อร่อยมาก จะกินให้ดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหน
อากง
อันนี้
คนแรกที่จะได้ของขวัญนะคะ คุณเทน
ไหนเทนหาเทนไม่เจอ
จะได้ของขวัญซึ่งคนที่มอบของขวัญให้นั้นคือคุณอ๋อมเองค่ะ
เออ
เออหมดเลย
เฮ้ยสว
อันนี้เป็นแบบรุ่นกันน้ำเลยเทนกันน้ำ
ย
ก็เทคเทียนเดียว
ต่อไปเทนจับว่าใครได้ต่อไป
แกะได้เลยแกะอันนี้ คุณอ้อ
คุณอ้อ
โอ้ราคามากกว่าที่ตั้งเอาไว้เป็น10 เท่า
38,000
เฮ้ย ว้าว
อิงเก้
อิงเก้ อ๋อได้อ้าม
คุณทัน
ใครอ่ะได้ใครอ่ะชุดออกกำลังกายหรือเปล่า
ชุดออกกำลังกาย
ใครได้ของเทน
อิงเก้ครับ
เทนได้อิงเก้ ไปอิงเก้จับอิงเก้
พี่อิดค่ะ
พี่อิด
พี่ได้ฉันไม่ได้บอกว่าได้ฉันเลย
ให้ออก
ได้พี่ออก พี่
เอาไปเลยกองเงินเช็ค
เป็นกระดาษเปล่าหรือเปล่าช่วยแกะออกมาด้วย
ด้วย
แบ่งให้พวกเราคนละพัน ใช่ฉันแบบ
ได้เงินตลอดเลย
ที่แล้วได้เงิน คุณอ้วนของคุณอ้วน
ป้าอ้วนไหนป้าอ้วนเหรออ๋อ อามาหรือเปล่า
พูดเงินได้เงิน
เงินคือของขวัญที่ดีที่สุด เปิดค่ะเปิดดูค่ะได้เงิน เงินนะเปล่า
เมจิ gift card เซ็นทรัลการ์ดมีเขียนคำอวยพรด้วยจ้า
ว้าว
ของไม่เซ็นทรัลได้
อ๋อว่าใช้ภายใน15กุมภาพันธ์ลดหย่อนภาษีเงินได้ด้วยค่ะ
อาเปิ้ลไงใครได้ อันชันได้เช็ค50,000 บาทดูหน้าอีเก้กับอุโน่ อันชัน ใคร โอ๊ยโกรธหนูฉันทำไมเราคนที่ฉันได้นะคะบอกเลยว่าไม่คาดถึงแล้วก็ไม่คาดคิดว่าเป็นเขานะมาค่ะเธอได้เหรอจริงเหรอ อ้าว
ได้แม่ ว่ากลัวจะไม่ถึง3,800อะไรอะถุงมือเหรอเจ๊ที่อยากได้มาดีแบบป้าออส
โอ้ประหยัดตังค์
ถึงแล้วมีอีกมีอีกตื่นเต้น แม่
ให้เงินพ่อไม่ถึง
เพิ่งโอนให้มันเมื่อเช้า
นี่ค่ะให้เงินแม่แล้วก็ให้เคสโทรศัพท์แม่
อันนี้แบบว่ามันสามารถ
แต่ MagSafe ชาร์จแต่อันนี้หนูซื้อนานแล้วนะ
คุณรัก
คุณรักคุณรักอรุณเหรอ อรุณ
ตัวเล็กๆเนาะ
เงินอีกแล้วหรือเปล่า
วิดีโอนี้เป็นพยานว่าอันนี้ของอรุณนะไม่ใช่ของพี่ออม
ถ้าในอนาคตพี่ออมไม่ให้นะไม่ถูกต้องนะคะเปิดคลิปนี้ให้ดู
ให้อรุณได้เงิน
คุณอ้ำค่ะ อาม้ามองกล้อง แม่ของแม่ ใครอ่ะ
ลองจับดูสิหนักไหม
อุ้ยหนักอ่ะเงินปะเนี่ยอุ้ยเอวา มันมีได้ไงได้เงินปะเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมเป็นของเล่นเลย
ประกันชีวิตเป็นเงินแน่นอนเงินแน่นอน
ลูกกอล์ฟ
เอาไปให้ทีมเล่นได้
นี่ไง แล้ว
มาดูกันว่าเท่าไหร่
รวยอีกแล้ว รวยว่ะ
อ๋อที่เปิดใช่ป่ะ
โอ้ยโชคดีอ่ะกล่องทองด้วยแล้วบัตรเซ็นทรัลเช็ค100,000 บาท
ล้านบาท
อุ้ยของจริงมีลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็นอากงด้วย
บุญหานะคะอาม่า
อามา อามา
ปอนหรือเปล่า2 ล้านซ้อมแล้วค่ะ
เย้ ดีให้30,000
เอาไป30,000ทำบุญ
ไหนค่ะ
เบามากเลย
แกะเลย
โอ้ยเห็นร้านเลยเนี่ยยุ่งเลยนะหัวใจวายเลย
เปิดดูมีอะไรบ้างคะเปิดดูค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ลุย
ลุยเหรอ
แล้วมีของข้างใน
ว้าว โอ้โห
แบ่ง
อ้าว
โอ้ยได้ของดีได้ของดี
ขวัญถุง หน่อย
โอ้ลุงออสใจดีมาก
เป็น limited edition มีแค่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ยี่ห้ออะไรน้องเอิญยี่ห้ออะไรลูก
นี่ Essentials ค่ะ limited แค่ที่ญี่ปุ่น สนุกมากเลยค่ะวันนี้เหลือคนสุดท้ายแล้ว โชคดีมากก็คือพึ่งดวงแล้วก็บุญที่ทำมาทั้งปีนะคะ ก็เลยอากงก็เลยได้ค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ๊พี่อมได้อะไร
ป๋าเป็นสักขีพยานอย่าลืม 20% โอ้ยคนนี้นี่ได้สองซองเลย โอ้โห
เฮงมากนะคะ ปีนี้ได้สองซองเลยยังไม่ทันตรุษจีนเลยค่ะ ก็มาปิดคลิปปีใหม่เพียงเท่านี้นะคะ เสียงอาจจะดังโหวกเวกโวยวายเยอะไปหน่อยเพราะว่าแบบมีเสียงรอบข้างเยอะมากๆนะคะ อันไหนที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือว่ามีเสียงแบบข้างนอกแทรกเข้ามาเยอะก็ต้องขอโทษด้วยแต่อันนี้ใช้ไมค์แล้วนะทุกคนแต่เสียงมันดังจริงๆ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอิญกันเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเอิญจะพาทุกคนไปทำอะไรกันต่อนะคะบ๊ายบาย